สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับหลาย ๆ ท่านส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน ลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไปนะคะค่ะท่านหนึ่งค่ะท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่1เกิดวันที่ 1 สิงหาคม 2509 สอบถามผอ.น้อยเข้ามาว่าลงทะเบียนได้แล้วหรือยังลงได้ในช่วงไหนค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะค่ะสำหรับท่านที่สอบถามมา เกิดวันที่ 1 สิงหาคม 2509 ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะคะ ลงได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ซึ่งเดือนตุลาคม 2567 เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2568 ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ท่านจะอายุ 59 ปี ในปีงบประมาณ 2568 ค่ะ ลงไว้เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2569 ปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 ท่านอายุครบ 60 ปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 ค่ะหากท่านอายุครบ 60 ปีในวันที่ 1 ในเดือนที่ท่านเกิดท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตั้งแต่เดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปเป็นไปตามระเบียบใหม่ล่าสุดกันเลยนะคะค่ะก็มาเข้าสู่คำถาม ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 1 สิงหาคม 2509 ค่ะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนสรุปท่านลงได้เลยนะคะ ลงได้เลยค่ะไม่ควรให้เกินเดือนกรกฎาคม 2569 เพราะว่าอะไร เพราะว่าผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียว ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไป ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 1 สิงหาคม 2569 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2569 เป็นต้นไป กรณีที่เกิดในวันที่ 1 กรณีที่เกิดในวันที่ 1 ให้เริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนที่อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาไปลงที่ไหน ไปลงที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นคืออบต. เทศบาลหรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร ได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคาร ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะคะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมค่ะ บัญชีต้องมีการเคลื่อนไหวค่ะ บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่ท่านใช้ทำธุรกรรมอยู่โดยตลอดนะคะ ค่ะ มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ บัญชีต้องมีการเคลื่อนไหวถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่าน โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหน ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ